ผ่านจากท่านคณะกรรมการไปได้เลยครับ เรามาต่อกันที่หนุ่มน้อยคนนี้กันครับ ที่รับรองได้เลยว่าน้ำเสียงไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน ไปชมกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภาณุวัฒน์แสงใสชื่อเล่นชื่อหนึ่งอายุ 16 ปีมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
มาจากอำเภอใดลูก
อำเภอน้ำเกลี้ยงครับ
น้ำเกลี้ยง
ครับ
หนึ่งอาศัยอยู่กับใครลูก
อาศัยอยู่กับยาย2 คนครับ
อยู่กับย่าสองคน
ครับ
แต่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ลูก
คุณพ่อกับคุณแม่แยกทางกันครับ
แยกทางกัน
ครับ ปัจจุบันแม่ รอทำงานกับป้าครับเพราะว่าตอนนี้แม่ตกงาน
ก่อนหน้านี้คุณแม่ทำงานอะไรครับ
ทำงาน เย็บผ้าครับ
และในระหว่างที่คุณแม่ตกงานนี้หนึ่งได้ดูแลได้มีส่วนช่วยเหลือยังไงบ้างลูก
ก็ช่วงโควิดซาซาตอนนั้นนะครับก็รับจ้างร้องเพลงครับตามงานแต่งงานบวชนะครับแต่ว่าช่วงโควิดมาก็ไม่ได้รับเลยครับ
รับจ้าง ก็ตกพร้อมกันเลย
ครับ
และใครเป็นคนสอนร้องเพลงให้ลูก
จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงของผมนะครับคือเป็นการชอบส่วนตัวครับเพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็กเลย แต่มาหัดจริงจังตอนที่เข้าป.4 คุณครูได้คัดเลือกไปแข่งขันทักษะวิชาการในโรงเรียนนะครับ ก็เข้าไปกับเพื่อนก็ร้องตอนแรกร้องเพลงลูกกรุงก็เปลี่ยนมาเป็นลูกทุ่ง ครับก็เริ่ม ฝึกร้องมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เหตุผลที่ผมมาไมค์ทองคำนะครับ คืออยากสานฝันให้ยายด้วยอยากให้ยายภูมิใจนะครับ ยายเป็นคนชอบรายการไมค์ทองคำมากและก็ผมก็ชอบด้วยนะครับยายดูทุกเทปเลยนะครับ แล้ว ยายเคยบอกกับผมว่า เมื่อไหร่จะมานะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มารายการไมค์ทองคำแล้วก็อยากจะทำให้ยายภูมิใจครับ
แล้วศิลปินที่หนึ่งยึดถือเป็นต้นแบบคือใครลูกที่เป็นแรงบันดาลใจเลย
พี่ศรศิลป์ชัยครับ
ศรศิลป์ชัยเหรอโอ้โหมาแปลกนะเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> แล้ววันนี้จะร้องเพลงอะไร
หมู่เขายังเดาออกครับ
ศรศิลป์ชัยจริงๆด้วย หมู่เขายังเดาออก
ครับ
พร้อมบ่
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
แม่ ได้ออกโทรทัศน์แล้วเด้อ ที่เจ้าเคยถามข่อยว่า มื้อใดสิมามื้อนี้ได้มาแล้วเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ เฮ็ดนำกะดอ บ่ฮู้สันบ่ว่ามัก ตำแหน่งอ้ายฮัก บ่ขอน้องก็ยัดให้ ขาดไม่กันมา จังเอิ้นหาอ้ายมาอย่างไกล ยามพอคนใหม่ กะผักใสอายไปห่างๆ เอียงกะได้ เป็นผู้รับใช้มานาน ซ้ายหันขวาหัน ทำตามน้องได้ทุกอย่าง กี่ฮอนกี่หนาวที่สองเฮาเป็นเงาเคียงข้าง อายเฮ็ดนำทุกอย่างบ่ต่างในใจแน่บ่ ยามเห็นคนหล่อใส่อายไปขอเบอร์เขา นัดกันกินข้าวยังให้อายไปเฝ้าไปรอ บ่ฮู้จักใจหรือเจ้าตั้งเหตุใส่เล่าหนอหมู่เขายังเดาออกหูบ่ว่าอายคิดน้ำเจ้าจังได้ เฮ็ดนำป่านนี้ บ่ฮู้สันติว่ามัก หากแม่นฮู้คัก ว่าเจ้ามีแล้วคนในใจ บอกอายโลสาวสิได้คือหาทางใหม่ บ่อยากให้หมู่เว้าใส่ เป็นอายฮักสมักน้ำตา
ไม่ธรรมดาด้วยนะ ถ้าศรศิลป์ชัยได้ยินก็คงจะภูมิใจมากเลยวันนี้มีเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเห็นครั้งแรกครูนึกว่า จะนิยมแบบไปสายอินดี้อย่างนี้แล้ว เป็นไงบ้าง
ชอบเลยค่ะครู
<laughs> เชิญพิสูจน์ครับ
คือต้องบอกว่าหนึ่งมีครบมากนะลูก
ครับ
ออกมานี่คือก็เล็งไว้แล้วว่าเด็กคนนี้มันมีสวดทรงของมันที่แบบว่าดูแบบน่าสนใจ แล้วก็พูดคุยเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็มีเสน่ห์ลูก
ครับ ครับ
แต่พอร้องออกมาโอ้โหเสียงตัวเล็กมากลูก แล้วก็มีพลังเสียงลอยออกมาเลย
ครับ
แล้วมันเห็นเลยว่าหนูมีของลูก ดูแลตัวเองนะลูกนะครับ
ครับ
ผมดูเหมือนดีเจนุ้ยร้องเพลงศรศิลป์ชัยเลย ใช่ดีเจนุ้ยป่ะเนี่ยปลอมตัวมาป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ครับ
หนึ่งน่าสนใจ
ครับ
ผมชอบครับ
ครับขอบคุณครับ
มีต้นทุนที่ดีนะลูก
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องขัดเกลาตัวเองต่อไปก็คือ คำพูดคำจา
ครับ
ทำไมจะดูอ่อนโยนดูสุภาพ
ครับ
บางทีความเก่งของเราอาจจะทำให้เรามั่น และการพูดคุยมันก็จะกระด้าง ขาดเสน่ห์เรื่องการร้องเพลงทุกคนน่าจะยอมรับ แต่ถือว่าหนูมีแววที่ดีมากลูก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่หนูต้องไปขัดเกลาตัวเองในระหว่างที่เรายังเด็กอยู่นี่ก็คือนั่นแหละอย่างที่ครูบอก
ครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านลูก
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> แม่ดูอ่อนโยนอ่อนใหญ่เลย
โอ้โห
<laughs> นะ
เจอเลยนะ
ของจริงของจริง
เจอของจริงเลย พรสวรรค์ล้วนๆพี่และเหมือนศรศิลป์ชัยโดยไม่ต้องทำอะไรด้วยนะ <laughs> แต่มันอิ่มกว่าด้วยความที่เด็กกว่าอ้วนกว่าแข็งแรงกว่า
เด็กกว่า
เรียกได้ว่าน้ำเสียงไพเราะกินใจจริง ๆ เลยนะครับน้องหนึ่งทำเอาท่านคณะกรรมการเนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมไม่หยุดกันเลยทีเดียว แม่พ่อศรศิลป์ชัยน้อย